I lost yeah. Now let's go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดเรือยอชคนนี้คนดีคนเดิมนะ ถ้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะบอกกันนะครับ สำหรับวันนี้มาแต่หัววันกันอีกแล้วนะมันไม่มีอะไรทำนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้นะ ไปไหนไม่ได้ครับ กลับมาที่ซอยเดิมซอยเก่าเจ้าประจำค่าย PG Soft ของเรานั่นเองนะ จะมาจัดเกม
Okay.
มันไม่ใช่เกมใหม่นะครับ แต่ก็ยังไม่เก่าอะนะ กับเกมนี้นะครับ Treasure of Attack
Okay.
ใช่ไหมใช่เลยครับ เกมนี้นะกำลังฮิตกำลังฮอตนะเขาบอกตุ้มตามเดียวจบเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าผมจะจบหรือว่ามันจะจบนะ ตกลงใครจะจบกันแน่นะครับ
Okay.
สำหรับเกมนี้นะ เนี่ยครับ ออกแนววูดูดูหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันคนป่านะครับ สมแล้วที่เป็นสาวถ้ำนะแม่สาวถ้ำจำบ้าของเรานั่นเองนะครับ
Okay.
สำหรับเกมนี้นะครับ ผมจะทุนมาที่500นะ ไปดูมาคร่าวๆแล้วนะครับเพราะเกมนี้ก็คือมันจะคูณไปเรื่อยๆนะถ้ามันจ่ายนี่นะครับ คือตัวคูณนะ ถ้าเล่นข้างนอกเนี่ยนะครับ
Okay.
ถ้ามันจ่ายมันก็จะคูณขึ้นทีละหนึ่งนะ แต่ถ้าเข้าไปเล่นข้างในนะครับได้ scatter 4 ตัวนะ มันก็จะเพิ่มคูณทีละ2นะครับ จัด bet 4 บาทไปเลยนะครับผม ยังไงเพื่อน ใครจะจบกันนะครับวันนี้ เอ้ย นี่นะครับตัวคูณก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนขึ้นนะครับ
Okay.
ยังไง ซื้อประเดิมตาแรกครับผม นี่นะครับ อันนี้เริ่มต้นด้วยคูณ2นะ ถ้าชนะเนี่ย มันจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นทีละ2นะครับ
Okay.
สวยครับ เฮ้ย อย่างนั้นคูณไปเพื่อน แต่ขอต่อเนื่องหน่อยไม่ได้หรอ มันจะบึ๊บบับบึ๊บบับไหมนะ อยากเจอแบบตูมเดียวจอดเงี้ย
Okay.
สวยครับ เอ้ย อย่างนั้น อะไรยังไง 10โอ้ยได้10ครับ เนี่ยมันไม่ต่อเลยเนี่ย J มาสวย อะไร K มาตรงกลางอุ้ยผักมาขั้นกลางนะครับไอตัวเขียวๆนี่เหมือนผักเลยนะอย่างนั้นเอ้ยได้ผักเพื่อน <laughs> ผัก ได้ผัก ยังไงครับสวยครับตอนนี้คูณ16ไปแล้วนะ โอ้ยสวยครับยังไง K ได้อยู่ อุ้ยเปลี่ยนเป็น Y ครับอะไรยังไงครับปึ๊บอุ้ย572คูณ24แต่มันเป็นหมุนฟรีสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ680ซื้อไปที่200ถือว่าโอเคนะ ว้าว แต่มันยังไม่บึ้บบับเท่าไหร่นะครับ อ่ะ จะทุนมาที่500ตอนนี้ได้ 1,000 แล้วนะ ก็ถือว่าทำกำไรให้เรามา1เท่าตัวแล้วนะครับ
Okay.
มาเดี๋ยวจัดเพิ่มเบ็ดไปเลยซื้อ ถ้าบึ๊บตานี้ก็ไปแล้วนะครับแต่ถ้ามันไม่บึ๊บ <laughs> เราอาจจะวูบแทนนะเพราะเรา จัดซื้อเบ็ดแพงไปแล้วนะครับ500หน่อย ยังไงเพื่อน อุ้ย เอลงไหมได้อยู่เอสวยครับอุ้ยเอเต็มกระดาน640ยังไงเพื่อนสวยครับต่อเนื่องไปคูณยาวๆ โอ้775โอ้โหเฮ้ยมันมาว่ะ สวยครับ อะไรยังไงโอ้โหเจทั้งแถวบ้าหรือเปล่า สวยครับผักอุ้ย2,500กูเชื่อแล้วบึ๊บเดียว บึ๊บเดียวไป 2,520 นะครับ อู้ เออว่ะ จริงแท้ของจริงบึ๊บเดียวบึ๊บเดียวแล้วไปเลยแต่มันต้องคูณเยอะนะครับมันถึงจะยังไงเพื่อน ยังไงอุ้ย ถ้ามันจะบึ๊บนี่มันต้องคูณสูงเลยนะผมว่าสวยครับนี่ไง เนี่ยแต่ถ้าจ่ายไม่แพงมันก็ได้เท่าไหร่90 99อย่างเงี้ย อีกทีนึงเพื่อนขอโอ้ 3,458 บาทนะครับยังไงล่ะ จริงแท้แน่นอนนะครับบุ๊บเดียว ได้เลยนะ
Okay.
ก็พอแล้วนะครับเรามาเพียงแค่นี้เพราะผมคิดว่ามันบึ๊บอย่างนี้มันก็คง ถ้าเราเล่นต่อมันคงเอาไปแน่นอนนะเราเองนั่นแหละที่จะเป็นคนโดนบึ๊บนะครับ อ่ะ ทุนมาที่500ตอนนี้มี 4,000 นะก็ถือว่า นั่ง <laughs> 5 นาทีได้ 3,500 นะ มัน โอเคละ นะครับ เอาเป็นว่าผมพอแล้วดีกว่านะ จบเพียงแค่นี้ครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ เกิดถูกใจชอบพอยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเจ็ดตัวน้อยอ้วนกลมคนนี้กันด้วยนะครับอ่ะ ตกลงจะตัวน้อยหรืออ้วนกลมนะ เอาเป็นว่า ฝากนิดนึงครับสำหรับกลุ่มนะ ตอนนี้กลุ่มกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับ
Okay.
อ่ะ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มนะ ก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนเย็นผมอาจจะแวบมาอีกทีนึงก็ได้นะสำหรับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับอ่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ